เพิ่นอันซ้อนแต่สมสิมอดเห็นละโงกเพิ่นบ่อันซ้อนปานใด
เบิ่งนี่โอ้โห เจอแต่แบบนี้เนาะเจ้าเนาะ
อืมข่อยคนหมานเนาะ
เนาะ สาม ว้าว สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองไปสู้ขุนสุคนวันนี้พาพี่น้องเข้าป่า หาเห็ด โอ้ แทงซ้ำ นี่ เห็นเป็น ไข่เต่าโอ้โห ค่ะ
เจอเห็ดเผาะค่ะ
ไหน
ยังไง
อือหือโผล่อย่างนี้เลยเนาะ
จ้า มันโผล่แล้ว
เพราะว่าถึงน้ำกระเซาะ
แม่คือฝนอ่า
นี่
ต้มเค็มจ้ะ
จะเอามาต้มเค็ม ขั่วรสดี
บักง่ายเลยตัวนี้
แล้วนี่ไง
ไหน
นี่อีกไงไง
ไหน
ไม่ใช่
นี่ ลูกใหญ่ๆ ค่ะ แตก อืม กำลังเป็นใหญ่ เห็ดเพาะก็เจอช็อตเด็ดแล้วนะคะ
ขาว
ขาวเหรอ
ขาว
โอ้
นี่บานแล้วนี่ตรงนั้น
โอ้เสียดายเนาะ
ไม่เอาบ่บานแล้วไม่เอา
บ้าบะ
เอาไข่ดีกว่า
อืม ว้าว
อ๋อมีอีกโผล่ดี เป็นดอกใหญ่
สีวงกลม
โอ้ยค่ะ
เพาะ ยังบ่เห็นละโงกเลย
ไงอ่ะ
ยังอ่อนบ่เนี่ย
อ่อน
อ่อนเนาะ โอ้โหใหญ่มาก ใช่หมูเราเดี๋ยวย้าย
หมูเราบ่ทันเกิด
ใบส้มขี้มอดแล้วไปเจงที่ยัง
แกงใส่ให้พ่อพาย
ปอกฝ่ายยังบ่มี ทุกคน
เพิ่นเอาซ่อนแต่สมพี่มอดนี่แล้วเมื่อกี้
ว้า ด ใส่ส้มขี้มอด
เลย
<laughs> บาด บาดพี่น้องเบิ่งค่ะ
เพิ่นเอาซ่อนแต่สมพี่มอดเห็นละโงกเพิ่นบ่อนซ่อนบันไดไม่ไงนะ
เพิ่นมักส้มขี้มอดบ่ โอ้โห
สีเหลืองหันอะ
บ่ขาว
ใส่
ขาวละใหญ่ปานนี้
เอาเพิ่นมันเหลืองไง
บ่แม่นดอก
สี่ห้าหน่วย
เท้า
โอ้โห ไข่โดน ไข่ไดโนเสาร์ โอ้ยถุงมือเฮียพี่น้องเอ้ย นี่ได้ยายกดดู โอ้
ตอนแรกเขาก็เกงเลยแล้วแต่พี่
บ่ยากเนาะ
ทับพี่นี่มีประโยชน์หลายอย่าง
นี่ นี่อีกนี่
เงียบเลย
What the ใหญ่เนาะ เบิ่งนี่โอ้โห เจอแต่แบบนี้เนาะเจ้าเนาะ
อืมข่อยคนหมานเนาะ
เนาะบ้านเมืองยังบ่ได้เฮ็ดละโงกเลยเราได้แล้ว
อืม
แน่นอนล่ะ
เพาะเขาขี้กันอยู่บัง อืม เม็ดสิตาควายนี่บัง
นี่นี่
อื
แน่นอนเนาะโอ้มาดีๆนี่อีกนี่
ม
นี่
มันเป็นยังไง มันเป็นระ
มันเป็นแบบว่าไข่เต่าอ่ะแก
อ๋อเหรอ
ดูสิ เห็ดเพาะ ใหญ่มาก นี่ค่ะปลานี่แบบ
กินนี่แบบตาสวดเลย
กินแบบสะใจ
ยำนี่แบบตาสวดเลย
มันแก่ด้วย
มาโดนนะ
ว่ามีใครมาหาเนาะตรงนี้เนาะ
เอ้ามันหาเขาก็หาอยู่แต่มันอยู่กับตาเขา
แม่นบ่นี่ค่ะใหญ่มาก นี่เราก็รอฟังเสียงว่า ใครจะเป็นคนเรียก KPP คนแรกว่า นายนาย มาทายเห็ดละโงกรอดูนะคะ โอ้ย ใหญ่ๆ ค่ะ เห็ดเพาะ ยามนี้ไม่ต้องแบบ ขูดหานะ เห็นเลย เพราะว่าโดนน้ำ กัดเซาะ นี่อีกค่ะ เห็นเป็น ไข่เต่าโอ้โห ห้า หก เจ็ด มี แปด ฮะ แม่น แม่น สิบดอกนี่แหละ อยู่น้ำโพนคือเปียนะ แต่มันบ่ใหญ่นะ โอ้แตกซ้ำ อือหือ สอง นี่อีก สาม สี่
มันมักง่อยโพนเนาะ
อืม
เป็นหน่วยบ่เห็นบ่เห็นน่ะ
เป็นหน่วยนะ หน่วยสำเนีย บ่ใหญ่ ห่อนขนาดเนาะ
บ่ฮ้อนบ่ยายแดดเที่ยง
นี่ค่ะ
โอ้โห
เอิญเขาจะกินข้าวในยาย
มาเร็วจ้ากินข้าวแล้วกินข้าวเที่ยง
ได้ยังกิน
หมอกปลากระแยง หมักถั่วดิน ไข่ทรงไข่เน่า
ไปส่งมาได้กินข้าวพี่น้อง
กินข้าวจ้า
กินอะไรกับหมาได้เนาะมัน
จ้ำจึกมะขามจ้า
กินแล้วก็หมาน
มาแล้วเนาะ
มีฮอนเนื้อโคขุนไปแล้วมาโคกนะ
รอบบ่ายนะคะหลังจากกินข้าวเสร็จตอนนี้พรานทิพย์เขาก็เจออะไรคะ
ธรรมดาบ่
ว้าว โอ้โห
งกเหลืองงกเหลือง
เป็นไข่เลย นี่แล้วก็ โน่แล้วก็ไข่มันด้วยนะคะ เอายายเอา
เกือบบานละ
บ่งเด้อ
มันคือเหรอ
บ่ง บ่งขน
โอ้ไม่เห็นเลยนะ มันมัน
มันหมาน ตากแดดเนาะ ก็เลยแบบ
นี่มันเป็น ชื่นตอนเช้า นี่นี่
อืมอืม
เฮ้ย
นี่จนถึงโน่นนะคะ
กูขี้เดียจตรงมือเจ้าของดิ
ทุกๆซีซั่น บางคนเขาถามว่าบ่ซักบ่ซักอยู่เด้อจ้ะแต่มันเป็นสีนี่เนาะ ไข่ ถ้าจะเปรียบเทียบราคาก็คือสีเหลืองสิเป็นราคากว่าเนาะ
อืม
อืมกำลังน้อยๆเลยตัวนี้
อืม
สิไปหอดตรงที่เฮาอานั่นแหละนี่
จักแหละสองโมงกว่าแล้วเอาไปถึง ละโงกเหลืองเหลืองดอกมันก็บ่ค่อยใหญ่เนาะดินมันนะ
อืม มาแล้วเรา
นะ
นี่ ไป แก่แล้ว แต่ก็เอาได้อยู่ KPP ยังไม่มาเห็ดละโงกเลย นี่ค่ะ นี่อีกเม็ด เน่า อันนี้เน่าแล้วเอา นี่อีกเม็ดค่ะ อันนี้ก่อน เห็ดเพาะ อร่อยหมดเนาะ จะแม่นลีเนาะ
อืม ที่ได้อีก
นี่นี่
อืมยังไงเลย
ใหญ่เนาะ
ไปต้มเค็ม
เห็ดเพาะฝ้าย
อืม เราลองไปเลย ห้องเห็นน้อยนะ
บางอันก็แตก แค่ใย แต่ก็อร่อยเหมือนกัน เอาไว้เล็กเกิน
ฝ้าย พี่ฝ้าย
เอียงนะเจ็บ
ฝ้ายก็หงสองดอก
นี่แตกแรก แตกแรกแตกขี้ตัว เอา
แต่มีพี่ซัน
แตกที่สองแตกได้อยู่
ว้าวนี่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 
ใช่ไหม เอาเลย
เริ่มมีเห็นคุณนาย เดี๋ยวก็ลาก
แต่ก็ไปรัก
คุณน้องมีคอย ตายเบิด
คอยเมะเดินนิดได้ แตกอย่างนี้ใช่ไหม
นี่ เวลาเขาล่างดินออกมันขาวบีบ
เน่าฮะ เน่าฮะเนี่ย
มันเละแบบ
มันจะขาวๆเนาะมันจะมีอันนี้ มันจะมีขนเห็ดเผาะนี่นะ มันตรงนี้ แตกหลายแหงบังเด้อ จะใช่ไหม โอ้โห
ไฟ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 
ฝ้ายฝ้าย จะ เห็ดเพาะฝ้าย ใส่ แต่ก็จะใช่หมดนะคะนี่เห็นไหม โอ้ แต่อย่างนี้ก็ใช่นะคะ นี่เห็นไหม นี่ ไปผัดหน่อยพอนี่เนาะ ผัดจะ
เย็นเราจะผัดกะเพรากิน
ผัดอร่อยมากโอ้โหดูสิทุกคน
จาน
พอกินเลย
ว้าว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 
เยอะเลยเหรอแก อือหือ นี่บาดดูนะคะ ก็ขูดมาเลย เห็ดเพาะฝ้าย เน่ เราไปดูเห็ดละโงก นี่เห็นเราโงกเหลืองแล้วหนึ่ง
เห็นเหลืองแล้วเหรอ
สองอ่ะ
อันนี้ขาวนะ
เอ้ย
อันนั้นเหลืองน่าเชื่อมือมาเดนะให้ดมมันเสนอ
มงกือหลายขนาดแบ่งกัน อืมบ่ได้ค่ะ ก็เอา อันนี้ยังน้อยๆอยู่เก็บไว้ จะเสกออกมาเลย นี่ไข่ ไข่สีเหลืองนะคะ สีเหลืองจะเล็ก สองลูก โอ้ เอาอยู่บ่ เพื่อที่เจอแต่ละดอก ของวันนี้นะคะ หลอดซ้ำ
จ่อยเนาะ
อืม โอ้ยว่าสิปัดคือแบบต่างประเทศลืม นี่อาจจะยังไม่ได้พาไปเก็บเห็ดละโงกแบบเต็มที่นะคะ ตอนแรกสิพาไปก้านนะจ๊ะ วันนี้ก็เก็บเห็ดเผาะไปก่อนเนาะ เห็ดเพาะเยอะๆ เห็ดเพาะ อะ บอทั่วไป อืม ไป
เลี้ยงเลี้ยง สามดอกจ้า
เอาอย่างเลยนะอยู่นี่ ใส่
นี่ไงนี่ไง มันคิดลึกอ่ะ
ต้องตาดีขนาดไหน
อืม มันคิดลึก
โอ้ตาย
มันบอกอกยาง
เพิ่งออกเนาะป่านี่ ใส่สีเทา อ๋อเห็ดเจลีร้อย ไป อ่อนนะคะ ไม่แก่นะ สองค่ะ อืม โงกเหลืองนี่ไม่สิบานไว้เนาะ
อืม บานเลยอื่นให้บานคัก มันใหญ่
พอดีแกง
อืม
นี่ค่ะ โอ้ใหญ่ โอ้ ไว้ก่อน โอ้นี่อีก เห็ดเพาะเห็ดเพาะ โอ้เบลอเบล่าเลยแก อือหือ ขาวจั๊ว
เห็นบ่
นี่แก
ลูเบล่านะ
อืม
อ่อนอยู่เลยเห็นไหม
อ่อนหลายพร้อมได้อยู่นี่เลย ไปอีกค่ะ เบิ่งนี่พี่น้อง หาเห็ดเพาะนี่ก็ม่วน มันหมากใหญ่ เห็นง่าย บ่ได้เขี่ยยาก แบบนี้เลย บ่อนมัน เอ๊บ แล้วก็เขี่ย เผื่อมันอยู่ใต้ใบไม้ นี่ค่ะ เรียกพี่สาวมาเขี่ยด้วย เผื่อคนหนึ่งเห็น คนหนึ่งไม่เห็น โตมาก ต้องเขี่ยยากคือรอบก่อน อ้าว แบบนี้เลย อ่อนๆนะคะ ตาของอายแนม คิดว่าไม่พลาดนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ลูกอยู่โตเลย โอ้โห โอ้โห สามลูก กี่เห็นสองตรงนี้ หนึ่ง สาม โอ้โหเห็นเยอะเลยตรงนี้พี่น้องเลย หวานขนาด นี่อีกพี่น้อง พี่น้องปองไปนี่อีก เล็กๆก็เอาเราเขี่ยแล้ว นี่อีก แก่แล้วนี่เอาได้ไม่ได้ไปจากบริเวณเดิมๆเลยนะ นี่ก็แก่แล้วแต่เอาไปต้มเค็มได้ นี่อีกค่ะ อยู่ฝุ่นไหน
ใส่มันอยู่จังใดเนี่ย
มันอยู่แบบนี้นะ
ก็เห็นหันเฮ็ด โอ้เนาะ
เห็นหรือยัง
เห็นหนุ่มนุ่ย
เออขี้ข้านเขาเก็บอย่างว่าหลายแห้ง ดูผลงานของแต่ละคนนะคะ ว่าใครจะได้เยอะสุด หมายนางงามหมายเลขหนึ่ง ขาเจ้าลากบ่ขึ้นแล้ว ลากกระบอกไป โอ้ละมานให้ปอฝ้าย ข้างใต้เด้ โอ้ ละโงกย่านี่ ป้าเราได้เป็นโลให้เพาะนาง
นางนี่เจ็ดไปเอาทางใด
นาง นางกับฝ้าย โอ้
ถ้าละโงกแล้วหายยายนี่
เกือบโลอ่ะ ฮะ
มาให้ยายนี่ละโงกฮะแล้วมีหมูมัน
สยายเจ้า
เอาขึ้นมาเอาไปแช่ตู้เย็นไว้
โห
อ๋อ
แน่นอนแล้ว
แกงสดน้ำชุ่มๆดอกตุ้มดอกบ้านนะ
โอ
แกงเมื่อ้วานนี่พริกเปื่อย
ได้อยู่ผู้เดียวเนาะ
ไม่เคยมีเห็ด
เห็ด ละโงก เอาเห็ดละโงกให้เราก่อน ของข่อยก็ได้ประมาณ แกงนึ่ง
มีอย่างอีกเด้ยาย
เอ็ด
เขาสิเอาเข่าให้มา
อันนายได้ใดกว่าข่อยได้เฮ็ดเพาะเหรอ
อันนี้อะ อันนี้อะ อันนี้พยศเด้อกูบ่ให้มึงกินเด้อ
สองขีด โอเคนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปกันนะคะ
มีแต่หน่วยใหญ่ๆบ่
ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณค่ะสู้ต่อยบ่ตะแลง
ค่ะ สู้จ้า
สู้ตาย
เดี๋ยวเกลือมาก่อนนะ
สู้ตายจะบ่สู้เป็นสู้เป็นบ่สู้ตาย
ซื้อข้าวกินบ่
อันนี้